งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา กำหนดพืชศึกษาให้นักเรียนได้ศึกษาในปีการศึกษา 2566 คือ ผลไม้ในสาธิตเกษตร ซึ่งในโรงเรียนของเรามีต้นผลไม้อยู่หลากหลายชนิด สำหรับนักเรียนห้อง3ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จะศึกษาต้นเชอรี่ไทย เชอรี่ไทยมีชื่ออื่นคืออะเซโรราเชอรี่ ต้นกำเนิด ประเทศตรินิแดด คูรากัว มาการิกาและดินแดนในแถบทางตอนเหนือของทวีปอเมริกา ชื่อสามัญของเชอรี่ไทยคือ บาเบโดสแชอี ชื่อวิทยาศาสตร์ Malpighia glabra Linn ชื่อวงศ์ Malpighiaceae ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ต้นเชอรี่ไทยเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ แตกกิ่งก้านใบหรือไม้ยืนต้นทรงพุ่มขนาดเล็กไม่ทิ้งใบ สูงประมาณถึง 2 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยวรูปไข่ แผ่นค่อนข้างกลม ปลายใบแหลม ใบด้านบนสีแก่ด้านท้องใบสีอ่อน ดอกออกดอกเป็นช่อถึงสอดอกต่อช่อ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตร กลีบดอกสอกลีบ ทั้งสีขาวและสีชมพู กลีบดอกหยักชมพูเข้ม ผลรูปร่างกลมห้อยลงแยกออกเป็นพูใหญ่ เมื่อยังดิบผิวผลสีเขียวอ่อน เมื่อสุกเปลี่ยนเป็นสีแดง ผลนิ่มมีเมล็ดแข็งๆ1เมล็ด เมื่อเริ่มแก่เป็นสีเขียวใส หรือเขียวปนขาวหรือปนเหลือง เมื่อแก่จัดเป็นสีส้ม ส้มอมเหลือง สีสดสวย เมื่อสุกงอมสีผลเป็นสีแดงเข้มหรือแดงคล้ำมีกลิ่นหอมเปลือกบาง เนื้อสีเหลืองฉ่ำน้ำรสเปรี้ยวจัด ออกผลตลอดทั้งปี การใช้ประโยชน์ ปลูกเป็นไม้ประดับและไม้กินผล เป็นพืชสมุนไพร มีสรรพคุณทางยา เชอรี่ไทยมีวิตามินซีสูง ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน โรคโลหิตจาง มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยล้างพิษและขับของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี รักษาสมดุลของน้ำในร่างกาย และทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น บริเวณที่พบในโรงเรียนสาธิตเกษตรได้แก่ สวนวรรณคดีไทย การเรียนรู้พืชศึกษาในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้เป็นไปตามวัยของนักเรียน ด้วยการบูรณาการกับรายวิชาหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืช ทรัพยากร ชีวภาพและกายภาพ โดยมีการสัมผัส การเรียนรู้ การสร้างปัญญาและปลูกฝังคุณธรรม อันจะไปสู่การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศไทยต่อไป